นะคะท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมศิลปากรด้วย และเพื่อนำท่านเข้าสู่รายการแสดง ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านสิริชัยชาญฟักจำรูนซึ่งเป็นประธานคณะทำงานจัดการแสดงของศิลปากรสมาคมและเป็นอดีตอธิบดีกรมศิลปากรผู้ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มให้เกิดการแสดงนี้แล้วก็บริหารจัดการจนกระทั่งรายการนี้ประสบความสำเร็จสามารถนำมาสู่ให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้รับชมท่านจะ มาเป็นผู้กล่าวต้อนรับแล้วก็เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านสิริชัยชาญฟักจำรูนประธานคณะทำงานการจัดแสดงของศิลปากรสมาคมค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่าน
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามคณะทำงาน จัดการแสดงในวันนี้ กระผมต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมชมรายการแสดง ศิลปากรย้อนยุค ที่ศิลปากรสมาคมได้จัดขึ้นในวันนี้ ก่อนอื่นขอเรียนให้ทราบว่า ศิลปากรสมาคมจัดตั้งขึ้นมาโดยการริเริ่มของกรมศิลปากร เพื่อที่จะรวบรวมคลังสมองของผู้ที่เกษียณอายุราชการไปจากกรมศิลปากร แต่ยังทรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาในศิลปวิทยาการแขนงต่างๆ ซึ่งเป็นงานศิลปากรที่ต้องอาศัยทั้งความรู้และทักษะมาผสมผสานถ่ายทอดและสืบทอด ตลอดจน แลกเปลี่ยนกันกับคนกรมศิลปากรปัจจุบัน เพื่อนวัตกรรมในศิลปวิทยาการทุกแขนงของอนาคต จึงรู้สึกภูมิใจที่สามารถจัดรายการศิลปากรย้อนยุคได้สำเร็จอันเป็นงานที่สำคัญ ซึ่งคณะทำงานด้านการจัดการแสดงของสมาคมได้ร่วมกันผลักดันให้เกิดขึ้น โดยได้รับความร่วมมือร่วมใจจากศิลปินอาวุโสศิลปินรับเชิญและศิลปินของกรมศิลปากรทุกท่านตลอดจนผู้ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆที่ทำให้งานศิลปากรย้อนยุคประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี รายการศิลปากรย้อนยุคไม่ใช่รายการแสดงนาฏศิลป์ทั่วไปที่ท่านสามารถหาชมได้ตามวาระและโอกาสต่างๆแต่เป็นรายการพิเศษโดยศิลปินผู้มีศิลปะการไล่ลำทำดนตรีและมีลีลาในการขับร้อง ที่ ยอดเยี่ยม คงไว้ซึ่งความรู้ความสามารถเฉพาะตนมาถ่ายทอดศิลปะอันล้ำเลิศของแต่ละท่านให้พวกเราได้มีโอกาสชื่นชมเป็นสาระบันเทิง เป็นความภาคภูมิใจในมรดกที่ท่านเหล่านี้ยังสามารถปลุกจิตสำนึกในการรักและหวงแหนศิลปะของไทยให้เกิดขึ้นในหมู่พวกของเราได้ณโอกาสนี้ ในนามของศิลปากรสมาคม กระผมขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สร้างสรรค์ และสืบทอดมรดกด้านศิลปะการแสดงของชาติให้สืบไป สมดังพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระผู้ พระราชทานกำเนิดกรมศิลปากรที่ว่า ศิลปกรรมนำใจให้ส่างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุข สำราญณ โอกาสนี้ ผมขอกราบเรียนเชิญพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่น คณะกรรมการที่ปรึกษาของศิลปากรสมาคม ได้กรุณาเป็นผู้มอบโล่ที่ระลึก จากศิลปากรสมาคมให้กับเหล่าศิลปินและผู้สนับสนุนรายการเพื่อเป็นเกียรติกับทุกท่านขอเรียนเชิญครับและขอเรียนเชิญ ศิลปินทุกท่าน ด้านหน้าเวทีด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ